ค่ะเด็กๆสายชั้นป .5 พบกับครูนิ่มอีกแล้วนะคะสำหรับวันนี้นะคะเราจะเรียนวิชาภาษาไทยในเรื่องของการใช้พจนานุกรมนะคะถ้าในหนังสือของนักเรียนนะคะ จะอยู่ในหน้า 89 นะคะ เดี๋ยวเราไปดูเนื้อหาที่เราจะเรียนวันนี้เลยนะคะ เกี่ยวกับการใช้พจนานุกรมค่ะ ไปกันเลยค่ะ
ในวันนี้เราจะมารู้จักกับการใช้พจนานุกรมกันบ้างนะครับ ถ้าอยากรู้ว่าพจนานุกรมคืออะไร เราก็ไปดูพร้อมๆกันเลยครับ
สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน ในวันนี้ครูจะสอนวิธีการเปิดพจนานุกรม พจนานุกรมคืออะไรคะ พจนานุกรมเป็นหนังสือที่รวบรวมคำศัพท์ที่บอกความหมายและที่มาของคำที่ใช้ในภาษาไทยเกือบทุกคำ ทั้งคำที่เป็นไทยแท้ เป็นคำที่ยืมมาจากภาษาต่างประเทศ คำที่เกิดขึ้นใหม่ ความรู้ทางวิชาการและเทคโนโลยีปัจจุบัน พจนานุกรมจึงเป็นแหล่งความรู้ที่สำคัญ ควรให้ความสนใจเพื่อจะได้นำไปใช้และค้นคว้าจ้ะ วินจ๊ะ ช่วยหยิบพจนานุกรมบนโต๊ะครูมาแจกเพื่อนๆหน่อยจ้า
ครับครู
พจนานุกรมนั้น บางฉบับเรียกปทานุกรม ซึ่งมีหลายประเภท และพจนานุกรมที่ยึดถือเป็นหลักของประเทศในปัจจุบัน คือพจนานุกรม ฉบับราชบัณฑิตยสถาน พุทธศักราช 2542 นักเรียนอาจใช้พจนานุกรม หรือปทานุกรมฉบับนักเรียนก็ได้ เราเป็นคนไทย ควรอ่าน เขียน และใช้ภาษาไทยให้ถูกต้อง เพื่อรักษาและพัฒนาภาษาของเราให้คงอยู่ตลอดไป พจนานุกรมจะเป็นคู่มือในการใช้ภาษาไทยที่ดีที่สุด และเป็นมาตรฐานเดียวกัน เราจึงควรใช้เป็นประจำให้เคยชินเป็นนิสัย ครูคะ แล้วเราจะมีวิธีการเปิดค้นหาคำศัพท์ได้ยังไงคะ ถ้าอย่างนั้นเราลองมาเปิดหาคำว่า ขจร ในพจนานุกรมดูก่อนค่ะ แล้วนักเรียนก็เปิดไปพร้อมๆกับครูนะคะ ขั้นตอนที่ 1 เราจะต้องเปิดพจนานุกรมไปที่หมวดพยัญชนะขอไข่ ซึ่งจะดูเลขหน้าจากสารบัญ พยัญชนะจะเรียงจากกอไก่ถึงหอนกฮูก ขั้นตอนที่ 2 เมื่อได้คำที่มีขอไข่นำหน้าแล้ว ให้ดูคำเพื่อหาพยัญชนะตัวที่ 2 คือจอจานให้ได้ ขอไข่ จอจาน ซึ่งพยัญชนะตัวที่ 2 จะเรียงตามลำดับจากกอไก่ถึงหอนกฮูก ขั้นตอนที่ 3 ดูคำต่อไปให้ได้พยัญชนะตัวที่ 3 คือรอเรือ ซึ่งเรียงลำดับเช่นเดียวกับขั้นตอนที่ 2 จะพบคำว่า ขจร ขั้นตอนที่ 4 ศึกษาคำเขียนคำอ่าน ชนิดของคำ ที่มาของคำ ความหมาย หรือวิธีได้ตามต้องการ นั่นก็คือคำว่า ขจร อ่านว่า ขะ จร เป็นคำกริยา หมายถึง ฟุ้งไป เอาละค่ะนักเรียน เราลองมาดูอีกสักคำดีกว่า
คำว่าเสด็จได้ไหมครับ
ได้สิจ๊ะ ขั้นตอนที่ 1 เปิดพจนานุกรมไปที่หมวดพยัญชนะสอเสือ ซึ่งจะดูเลขหน้าจากสารบัญ พยัญชนะจะเรียงจากกอไก่ถึงฮอนกฮูก ขั้นตอนที่ 2 เมื่อได้พยัญชนะหมวดสอเสือแล้ว ให้หาคำที่มีสอเสือขึ้นต้นด้วยสระเอ ซึ่งจะอยู่หลังสระอูและหน้าสระเอะ ซึ่งจะดูจากการเรียงรูปสระคำชี้แจงของพจนานุกรม จะได้คำที่ขึ้นต้นด้วย เส ขั้นตอนที่ 3 ให้ไล่คำที่มีพยัญชนะต่อไป คือดอเด็ก ซึ่งการเรียงก็เหมือนขั้นที่ 1 คือจากกอไก่ถึงฮอนกฮูก จะได้คำที่ขึ้นต้นด้วยสระเอสอเสือดอเด็ก ขั้นตอนที่ 4 ไล่คำที่มีพยัญชนะต่อไป คือจอจาน ซึ่งจะเรียงจากกอไก่ถึงฮอนกฮูก เช่นเดียวกัน จนพบคำว่า เสด็จ ซึ่งอธิบายไว้ว่า เสด็จ อ่านว่า สะ เด็จ เป็นคำนาม หมายถึงคำเรียกเจ้านายชั้นพระองค์เจ้าที่เป็นลูกเธอและหลานเธอ ซึ่งพระอัยกาเป็นพระเจ้าแผ่นดิน คำราชาศัพท์เป็นคำกริยา หมายถึง ไป เช่น เสด็จประพาส อยู่ เช่น เสด็จประทับ เสด็จในกรม เป็นภาษาปาก เป็นคำนาม เป็นคำเรียกเจ้านายที่ทรงกรม เสด็จพระราชดำเนิน เป็นคำกริยา หมายถึง ไป ใช้แก่พระเจ้าแผ่นดิน สมเด็จพระบรมราชชนนี สมเด็จพระยุพราช สมเด็จพระบรมโอรสาธิราช และสมเด็จพระบรมราชกุมารี เช่น เสด็จพระราชดำเนินโดยทางลาดพระบาท เสด็จพระราชดำเนินโดยรถยนต์พระที่นั่ง และก่อนจะจากกันในคาบนี้ ครูก็อยากให้นักเรียนทุกคนกลับไปหาศัพท์มาคนละ3คำ แล้วมาส่งครูในวันพรุ่งนี้นะคะ
เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ เมื่อเด็กๆได้ดูคลิปวิดีโอเนื้อหาเกี่ยวกับการใช้พจนานุกรมไปแล้วนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ครูนิ่มก็จะมาอธิบายนะคะ แบบฝึกหัดนะคะ ในหน้า 90 ในหนังสือภาษาไทยของนักเรียนนะคะ โดยแบบฝึกหัดนะคะจะมีทั้งหมดด้วยกัน 2 ข้อด้วยกันนะคะ ข้อที่ 1เขาบอกว่าให้นักเรียนเรียงคำให้ถูกต้องตามหลักพจนานุกรม โดยเขียนหมายเลขหน้าคำที่กำหนดนะคะเขาก็จะมีคำมาให้นักเรียนถูกต้องไหมคะ คำแรกนะคะ เราเรียงตามพจนานุกรมเลยนะคะ นักเรียนตั้งแต่กอไก่ถึงฮอนกฮูกนะคะ เดี๋ยวเราต้องมาดูคำแรกกันก่อนนะคะว่าคำไหนนะคะที่เขากำหนดมาให้จะเป็นคำแรกนะคะ เราไล่ตั้งแต่กอไก่เลยนะคะ มีไหมคะกอไก่ มีนะคะ มีคำว่าอะไรคะกระท้อนนะคะ เพราะฉะนั้นให้นักเรียนใส่หมายเลข1หน้าคำว่ากระท้อนค่ะ ต่อไปค่ะ มีกอไก่อีกไหมคะยังมีอีกคำหนึ่งค่ะ นั่นคือคำว่าอะไรคะกล้วยหอมนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นให้นักเรียนใส่หมายเลข2หน้าคำว่ากล้วยหอมค่ะ ต่อไปมีกอไก่อีกไหมคะ ไม่มีแล้วใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเราต้องไปดูตัวอักษรต่อไปค่ะกอไก่ก็ต้องเป็นอะไรคะขอไข่ใช่ไหมคะขอไข่เราเจอคำว่าขนุนค่ะ ใส่หมายเลข3ลงไปนะคะ หน้าคำว่าขนุนค่ะ ต่อไปมีไหมคะไล่ไล่ไปโอ้ไปเจอตอเต่าค่ะตอเต่าให้ใส่หมายเลข4ตอเต่าคือคำว่าอะไรคะแตงโมนะคะ แตงโมให้ใส่หมายเลข4นะคะ ต่อไปค่ะ เราก็ไล่ไปตามนะคะ ตัวอักษรตามหลักของพยัญชนะไทยเลยนะคะ พอมาเจอตอเต่าแล้วโอ้มาเจออีกแล้วค่ะทอทหารนะคะคำว่าทุเรียนค่ะ ให้ใส่หมายเลข5นะคะ ต่อมาค่ะ น้อยหนาค่ะ ให้ใส่หมายเลข6ค่ะ ต่อมา หมายเลข7อยู่ไหนเนาะหมายเลข7พุทราค่ะ ใส่หมายเลข7ลงไปหน้าคำว่าพุทรานะคะ ต่อไปค่ะ หมายเลข8ค่ะมะพร้าวค่ะ หมายเลข9มังคุดนะคะ หมายเลข10ลองกองค่ะ หมายเลข11ลำไยค่ะ หมายเลข12ลิ้นจี่นะคะ หมายเลข13ส้มโอค่ะ หมายเลข14สับปะรดค่ะ และสุดท้ายนะคะออ่างเห็นไหมคะ องุ่นนะคะ อันนี้ใส่หมายเลข15ค่ะ เห็นไหมคะไม่ยากเลยเนาะให้เพียงแค่เราไล่ไปตามตัวอักษรพยัญชนะนะคะกอไก่ถึงฮอนฮูกนะคะ ต่อมาค่ะมาดูกิจกรรมที่2เขาบอกว่าให้นักเรียนหาคำอ่านชนิดของคำและความหมายของคำที่กำหนดให้จากพจนานุกรม อันนี้นักเรียนค่ะเขามีตัวอย่างมาให้นักเรียนดูเห็นไหมคะเขายกตัวอย่างมาให้นักเรียนคือคำว่าดุษฎีนะคะ เวลานักเรียนเขียนนะคะ นักเรียนก็ต้องเขียนคำที่นักเรียนจะ นำมาตอบนะคะ แล้วก็มีคำอ่านค่ะเขียน บอกชนิดของคำด้วยนะคะว่าดุษฎีเขียนคำอ่านดุษฎีก่อนนะคะ แล้วก็มีตัวนอนหนูเห็นไหมคะดุษฎีมีตัวนอนหนูจุดเขาแทนคำว่าเป็นคำนามนะคะ ดุษฎีเป็นคำนาม ก็หมายถึงอะไรคะความยินดี ความชื่นชมนั่นเองค่ะ ทีนี้เขามีคำมาให้นักเรียนค่ะ มีคำอยู่ทั้งหมด5คำด้วยกันนะคะ มีคำว่ากสิกร นะคะฉมวกค่ะ แล้วก็ทินกร ภาคภูมิ แล้วก็สงัดนะคะ นักเรียนต้องเอาคำที่เขากำหนดมาให้ทั้งหมด 5 คำนี้นะคะ มาเขียนคำอ่านค่ะ แล้วก็บอกชนิดของคำว่าเป็นคำนามคำกริยาคำสรรพนามนะคะ หรือคำวิเศษอะไรต่างๆนะคะ นักเรียนต้องเขียน เขียนเสร็จนักเรียนก็ต้องบอกความหมายของคำนั้นนะคะ เรามาดูคำแรกค่ะคำแรกนะคะกสิกรนะคะกสิกรนะคะ นักเรียนก็ต้องเขียนคำอ่านค่ะ กอากะสออีสีกอนกรใช่ไหมคะแล้วด้านหลังนะคะ นักเรียนก็ต้องทำวงเล็บด้วยนะคะทำวงเล็บเหมือนเขาเลยนะคะ ในคำอ่านนักเรียนทำวงเล็บเหมือนเขานะคะแล้วด้านหลังวงเล็บให้เขียนนอหนูจุดนั่นคือคำว่ากสิกรนี่เป็นคำนามนะคะ ความหมายก็คือผู้ทำไร่ไถนานั่นเองค่ะ ต่อไปค่ะคำว่าฉมวกนะคะนักเรียนก็ทำวงเล็บเหมือนตัวอย่างด้านบนนะคะฉมวกนะคะชอชิงสระอา หมวกก็เขียนว่าหอหีบมอม้าวอแหวนกอไก่นะคะ แล้วก็วงเล็บปิดนะคะ แล้วก็ด้านหลังของวงเล็บก็นอนหนูจุดค่ะ คือเป็นคำนามนะคะ ความหมายของฉมวกก็คือ เครื่องมือแทงปลาเป็นต้นมีง่ามนะคะ เป็น1 3 หรือ 5 ขานั่นเอง ที่ปลายขาทำเป็นเงี้ยงนะคะ มีด้ามยาวนะคะ ต่อมาค่ะทินกรนะคะทินกรนักเรียนก็เขียนคำที่นักเรียนจะ เขียนคำอ่านนะคะทินกรนะคะ แล้วก็ทำวงเล็บนะคะทินกรเขียนยังไงคะทออีนอทินนอหนูนะนอ หนูสระกรกอนกรนะคะ แล้วก็ทำวงเล็บปิดนะคะ ด้านหลังวงเล็บก็เขียนนอหนูจุดเหมือนเดิมค่ะ เป็นคำนามนะคะทินกรนะคะ ความหมายก็คือพระอาทิตย์นั่นเองค่ะ ต่อมาค่ะคำว่าภาคภูมินะคะคำอ่านของคำว่าภาคภูมินักเรียนก็ทำวงเล็บเหมือนเดิมค่ะ ภาคภูมินะคะ เขียนยังไงคะพอ อากอภาคใช้พอพานนะคะพออากอภาคพออูมอภูมินะคะ ใช้พอพานทั้งสองอันเลยนะคะ แล้วก็วงเล็บปิดนะคะ แล้วข้างหลังวงเล็บก็เขียนวอจุดค่ะ ก็คือเป็นคำวิเศษนะคะ มีความหมายว่ามีสง่านะคะผึ่งผายนั่นเองค่ะ ต่อมาค่ะ สงัดค่ะคำอ่านของคำว่าสงัดนักเรียนทำวงเล็บก่อนนะคะสอเสือสระอาค่ะ หอหีบงางัดนะคะหอหีบงองูไม่หันอากาศดอเด็กแล้วก็ทำวงเล็บปิดนะคะ แล้วก็ให้เขียนด้านหลังวงเล็บว่ากอจุดนะคะคำว่าสงัดเป็นคำกริยานั่นเองค่ะกอไก่ย่อมาจากคำว่ากริยานะคะ แปลว่าเงียบสงบค่ะ หรือคำว่าสงัดนะคะ อาจจะเป็นคำวิเศษก็ได้นะคะ ถ้าเป็นคำวิเศษนักเรียนก็เขียนเพิ่มไปว่าวอจุดนะคะ แล้วก็ความหมายก็คือเงียบเชียบ สงบเงียบ เพราะปราศจากเสียงรบกวนนั่นเองค่ะ เห็นไหมคะ แบบฝึกหัดนะคะ ในเรื่องของการใช้พจนานุกรมไม่ยากเลยนะคะ เพียงแต่ขอให้เรานะคะ ทราบว่านะคะ พยัญชนะไทยตั้งแต่กอไก่ถึงฮอฮูกนั้น มีตัวอะไรบ้าง แล้วเราก็ถ้าเราจำได้เราก็สามารถเขียนได้เลยนะคะ หรือถ้าใครไม่ทราบนะคะ ก็อาจจะเปิดพจนานุกรมนะคะ ที่เรามีอยู่แล้วนะคะ แล้วก็สามารถตอบคำถามหน้านี้ได้นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะครูนิ่มก็ขอจบการอธิบายแบบฝึกหัดไปแต่เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ